สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map Doors เช่นเคยวู้ ซึ่งเราจะมาเล่นเกม Roblox Map Doors นะจ๊ะก็จะแบบเริ่มได้กันเลย แต่ว่า ขอข้าวก่อนนะ โอเคเริ่มการชาร์จแบตเดี๋ยวแบตหมดขาดคน แบตเตอรี่หมด เริ่มเอาอะไรอ่ะ แจ้งเตือนอะไรกันแล้วก็หนาวมึงเนี่ย แจ้งเตือน Roblox ด้วย เลื่อนไม่ได้หรอ เลื่อนไม่ได้อ่ะเอาเลื่อนได้แล้ว อะไรอ่ะ คำขอเป็นเพื่อนจะส่งมาหาพ่อหาแม่มึงอ่ะโอ้ ส่งมาทำไม <coughs> แล้วเครื่องฉันก็แหลกเครื่องฉันก็แหลกเหลือเกินเนี่ยไปเลยมากปะ ลูกอมที่ฉันเก็บได้32 เม็ด เครื่องฉันมันแหลกเกินไปเปล่าเนี่ยมันก็เป็นแบบต่ำๆอยู่แล้ว ถ้าสูงมันจะแหลก ต่อไป วี เฮ้หวัดดี ไปแล้ว เริ่มเลย มาไหมเนี่ย ตอนนี้อุตส่าห์จะซื้อวิตามินด้วยนะแต่ว่าฉันไม่อยากกินแบบลูกอมที่แบบเยอะๆอ่ะไม่งั้นจะตายแน่นอน <coughs> มันเป็นลูกอมที่แบบเส้นๆแล้วก็ไม่รู้กินเข้าไปตายเลยอะ Robux อันนั้นที่ซื้อน่ะ39 บาท Robux ที่เป็นตุงตังคูณ5 39 บาทแพงในขนาดนั้นวะ แค่คูณ5 39 บาทละ39 บาท39 บาทเมื่อกี้เจอลูกอมใช่ไหมว่าที่เสียงอุ๊ยคุกกี้ คุกกี้เก็บไว้นั่นแหละไม่ต้องกินเอา คุกกี้ฉันกินดีกว่าง่อมง่อม ไป แล้วนี่ไม่เห็นอุ๊ย ลูกอม เอาไปกินด้วยนะ เนี่ยเทศกาลฮาโลวีนนี่มีค้างคาวด้วย <coughs> ที่ฉันบอกไว้ตั้งแต่อันนี้แล้วเนาะ เวลา11 โมงโอ้11 โมงเอง กดไปเสียงนิดนึงเนาะไม่ได้ยิน เดี๋ยวเปิดดังนะเดี๋ยวคลิปเสียงมันดัง พอคลิปเสียงดังเสร็จ ไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยนะ อุตส่าห์เปิดไมค์ให้ด้วย อันนี้มันตุ๊กตาบาร์บี้นี่หว่ากินได้เป็นเยลลี่ แต่ว่าฉันต้องเปิดดังๆนิดนึงนะเพราะว่าฉันต้องฟังเสียงอะเสียงที่รัดมา เพราะถ้าฉันไม่ได้ยินเสียงคืออันตราย เฮ้ยลัดมาเหรออ๋อไม่ใช่เสียงขับโต้ที่มันเปิดอันนั้นอะ เสียงเหมือนลัดมาเลย โอ้ไปเร็วมากเลยเนาะห้องที่9ห้องที่10ไป จะไม่ไปทางเราแล้ววันเนี้ย ห้องที่11ลัดมาตั้งแต่ห้องที่12ถึงห้องที่16ค่ะทุกคนอุ้ยอึ๊บ สมบัติ เข้าไป โอ้ยในตู้อีกแล้ว ตู้อีกแล้วโอ้ยห้องเปล่าอีกแล้วนะ อุ้ยนี่ ห้องเปล่าเฮ้ยคุณนาย เป็นห้องอุ๊ห้องเก๊ ลิ้นชักนั่นแหละอุ้ยลูกอมสิไม่เก็บดีกว่า งอนเรา เราเล่น นี่ฉันไม่เก็บจริงๆหรอก <coughs> เริ่มกันหา35 บาทละที่เก็บได้ ส่วนเงินส่วนตัวก็เป็น47 บาทส่วนลูกอมที่เก็บได้32 เม็ด มันต้องกินหรือเปล่าหรือจะเพิ่มขึ้น โอ้ยเก็บเยอะเกินไปแล้วมั้งเนี่ย ทุกคนมันคือสามารถทิ้งของเลยนะโดยการกดตรงนี้อันไหนก็ได้แต่ว่าต้องกดค้างค่ะทุกคน สมมติว่าฉันจะทิ้ง บาร์บี้สีฟ้ากดค้าง เดี๋ยวมันก็จะทิ้งให้ค่ะทุกคน ก็จะทิ้งให้ แต่ว่าหาตังค์ก่อน ไม่งั้นจะไม่ได้ตังค์ซื้อนั่นแน่ไม่ก็เคกับ กุญแจนั้นอะ เปิดเก๊ะ เงิน10 บาท เค10 บาทจึงด้วย ตอนแรกนึกว่า15 บาทเนาะตอนนี้มัน10 บาท โอเค เมื่อกี้ลูกอมอะไรนะลูกตาใช่ไหม โอเค ฉันไม่เก็บแล้วกัน ฉันมีวิตามินแล้วนะมันคือแบบถ้าเรากินเข้าไปมันจะเร็วนะ แต่ว่าฉันจะไม่กินหรอกเพราะกินเดี๋ยวฉันนี่สีรอบที่2ตายแน่ ปกติอะ Samsung Galaxy A12 เนี่ย มันแหลกมากเลยนะ เหมือน Huawei Y6s เลยที่มันแหลกเหมือนกันอะ แต่ Huawei Y6s อะแหลกมากกว่าอีก มากเป็นล้านเท่าเลย ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างปะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างไหม ไปห้องที่14อุ้ยลัดมาอุ้ยมีสกายด้วย <coughs> เข้าตู้ ลัดมา ลัดมา โอเค ทำไมฉันเดินช้าจังเลยอ่ะ เก็บไม่ได้ของเต็ม ห้องที่16ห้องที่17 <coughs> เอาประตูไม่เปิดอ่ะ โอ้ช้าก็โหลดช้าเหลือเกิน โอ้17ก็มืดอีก เกือบโดนกัดละเมื่อกี้ ถ้าเราเล่นที่หลังบ้านมันอาจจะปลอดภัยนะ หลังบ้านอะเพราะว่าหลังบ้านเสียงดังได้เลยอะ แต่ว่าอันนี้ฉันเล่นห้องนอนของฉันเนี่ยก็เลยแบบไม่มีใครด่าฉันหรอก ฉันเล่นในห้องนอนของฉันอยู่ ถ้าเล่นหลังบ้านเนี่ยมันจะมีเสียงแบบอีในตู้เย็นอะ รำคาญไงคิดมันรำคาญ ทำไมฉันหากุญแจไม่เจออะ เจอยังกุญแจ ไม่เจอโอ้ย ไม่เจออะ ขอเจอเถอะ เจอไหม เจอปะ เอาอยู่นี่ เอาทำไมตั้งนานไม่เจออะ กุญแจมันก็มาแอบ กุญแจดิ แจมึงก็มาแอบหลบกูเนี่ย หาไม่เจอเลย มันหลบทำไม ไปห้อง19ห้อง18เสร็จแล้ว19ทำไม19มันมืดอ่ะ โอ้ยไอ้นี่ก็มาอยู่นั่นแหละ20แค่รูปภาพ สาวก็โอ้ยไฟล์ฉันก็โหลดช้าเหลือเกินไฟล์เนี่ย ไฟล์แบบ เน็ตฉันช้าอ่ะมันต้องแรงสิมันจะเติมเน็ตต้อง เป็นพันบาทเลยนะ22โอ้รัดมา เฮ้ยมันแหลกอ่ะ นี่ ไม่เข้าตู้ก็ตายแล้วแต่นี่เข้าตู้ไปเลยไม่ตาย เวลาเข้าตู้เสร็จมันเดินช้าจังเลยอ่ะ โอ้ฟ้าผ่า อุ้ยช็อกโกแลต นี่อะไรอ่ะ มาลองกินคุกกี้ดิคืออะไร คืออะไรอ่ะ ไปห้อง24 24ใช่ไหมก็ต้อง25สิ ไอ้นี่ก็มองฉันไหนไปแล้วปะ เอาในห้องอะไรอ่ะไม่ให้แอบดูอ่ะ อ๋อห้องนี้โอเค โอ้ยไฟก็ ไม่มาเนาะ มาแล้วไปห้อง26เอา26แล้ว28มาจากไหนอ่ะ27ไปไหน26มาก็ต้องมี27สิ27ไปไหนอ่ะ ไป ทำไมมันไม่ทันแบบ มันมืดทั้งทีเลยอ่ะ27เนาะ ตัวสูงที่อยากไป อาจจะเป็นอะไรได้นะนี่คืออะไรอ่ะ เหล็กเหรอ เหล็กกินไม่ได้หรอก28เอาเก็บลูกอมมาทำไมเราทิ้งไปเลย ไม่เก็บมาไม่ต้องเก็บ29เอ๊ะทำไมเราไม่มา มาต้องกระพริบนะ30 31 31ละ เอ๊ะทำไมมันไม่มา32โอ้มาละมาละ เผาเลย ไปหลังที่ห้องที่33เอาทำไมห้อง33มันมืดจังเลยอ่ะ โอ้ยมีลูกตามาแล้วโอ้เต็มเลย โอ้เต็มเลย <coughs> เต็มเลย ไปห้อง34น่ากลัว เอา ห้องที่35ล็อก ห้องที่35ถูกล็อก เอาไปเก็บกุญแจแล้วปิดเกตเดี๋ยวนี้เลยแล้วไปเก็บกุญแจ <coughs> เรียบร้อย ฉันว่านะ ฉันขอให้ถึงห้องที่79ก็พอ79อ่ะ79นั่นแหละ โอเคไขประตูที่ห้องที่35เปิด ห้องที่36เหมือนเดิมอยู่เนาะ เย่นี่หนี seeg แล้วหนี seeg เลย ไม่ใช่ชีสนะ seeg ไม่ฉันพูดเอ๊ะใช่ฉันพูดอะไรดีกว่า เขาขอเพิ่มเสียงเบาๆนะสามครั้ง เพราะว่าเสียงมันดัง พอเสียงมันดังเสร็จคิมไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงไมค์ห้องที่37อุ๊บ ไปเร็วเร็วห้องที่38 38กินไม่ได้หรอ จะได้กินไปต่อไปห้องที่39นี่ไง โอ้ย โอ้เอา เอาติดตรง เมื่อกี้ตัวกี้ติด <coughs> ทำไมฉันมาแค่ห้อง39เอง แล้วก็กินวิตามินทำไมไม่ผ่านอ่ะโอ้ ไม่ต้องมาอยากมั่วเลยฉันไม่ได้มั่ว มึงนี่ มึงมั่วเองอ่ะมันโทษว่ากูมั่ว อะไรอ่ะ แล้วผ่านห้อง42ได้ไงวะ ผ่านห้อง42เหรอ ฉันไม่ได้ผ่านห้อง42นะฉันผ่านแค่ห้อง39นะ39อ่ะ39อ่ะ seeg อาจจะล่อไปหา40 41 42หรือเปล่า ฉันรอมาที่ประตูห้อง39 39แล้วเกิดใหม่ไม่ได้ด้วยนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโว้ แล้วทำไมเครื่องนี้เรามันยังรอดเลย มันไปเล่นอันอื่นไหม ฮะ ไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ไม่ปลอดภัยเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะจากที่เราเล่นเกม Roblox ด่านดอคลิปหน้าทำอะไรโซถึงเชิญค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะบ๊ายบายเจอกัน หน้านะบ๊ายบาย กูฉันผ่านได้แค่ห้อง39เนาะก็ไม่ต้องสนใจหรอกได้แค่39เอง